สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพาพี่น้องมากินอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องเออ มื้อนี้กินลาบงัวตัวมื้อนี้ครับ กับบักทุเรียน มามาครับคอนเทนต์ใหม่ๆครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ มากินก้อยพี่น้อง ก้อยกับบัก ทุเรียนครับ เป็นได้แล้วพี่น้อง อันนี้มีเมนูตามใจ ตามใจขี้เมาเนาะพี่น้องเนาะตามพี่เนาะขี้ขี้เมา อ่าเป็นคอนเทนต์เนาะครับเห็นเขาเจ้าไป เห็นเขาเจ้ายืนเรียงแถวกันนะคือหลายแท้เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันบัดนี้ได้แดกเขาเจ้าซื้อบักทุเรียน อันนี้ซื้อสองอันหนึ่งเสีย ก็อยากอายเขาก็เลยซื้อมาเป็นพวงเลยครับ ใหญ่ๆเลย บักทุเรียนผมเนี่ย สั่งมาจาก ยู เอส เอ พวกนี้ครับบนธรรมดาเด้ แพงก็ยังเนี่ยกิโลละสี่แสนพวกนี้พี่น้อง แพงก็ลาบซีนแพงก็ซีนครับซีนกิโลหนึ่งบนเท่าใดครับเอออันนี้กินกินมื้อนี้พาพี่น้องกินนะคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะอือเอา กินลาบซีนเนาะพี่น้องเนาะลาบซีนนี่นี่พี่น้องดูลาบซีนกับบักทุเรียนโอ้ยมันคักเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะเออ กินกับข้าวเจ้าคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะโอ้คัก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  เป็นไดวะ ลาบขมๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเออลาบขมๆเป็นตาแซ่บตัวพี่น้อง เออ คักคักพี่น้องสุดยอดเลย สุดยอดหลายพี่น้องคักขมอำลำ กินกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเจ้า บ้านบัวบ้านแมงบ่ กินกล้วยกับทุเรียนมึงมาเห็นยังไงกูเห็นบักห่าทางอย่างเลย กูบ่เคยเห็นกินกับข้าวเจ้าอีกพี่น้องเอ้ยมึงดูเนี่ยเย็นข่อยยังไงเนี่ย กินกับทุเรียนโอ้ยบักห่าทางอย่างเอ้ยมึงก็มาเห็นให้กู สมเพชเวทนาเนาะมึงไงกูเฮ็ดน้ำทุเรียนทุเรียนเนาะโอ้ย โอ้ย กูบ่เหลือใจมึงเด้ มึงเฮ็ดหยังไอ้กูนี่เนาะ กูอยากให้เด้ กินกล้วยกับทุเรียนพี่น้อง ก็บ่อยากเว้าหลาย โอ้เขาก็หาเลย เขาท่าอยู่พี่น้อง เขาท่าคักอยู่ล่ะ อืม <laughs> กูอยากให้เด้ กินกล้วยกับทุเรียนพี่น้องเอ้ย กับข้าวเจ้าอีกโอ้พี่น้องข้าวเหนียวบ่มีบ่ค่าทั้งอย่างเอ้ย ให้กูกินกล้วยนี่บ่กับข้าวเจ้าหากลัวมึงเอ้ยมึงเฮียนมาจากไสเนาะ พ่อแม่งบ่สั่งสอนเนาะมากินกล้วยกับข้าวเจ้าเนี่ย ยังบ่พอกินกับบักทุเรียนอีกโอ้ยกูบ่เหลือใจมึงได้บักห่าทางอย่างมึงเอ้ย กูบ่เหลืออกตกใจเด้ กูสิบ่ตีจอกท้องบ่หาทางอย่างมึงเอ้ย กูกั้นใจกิน กูเฮ็ดหยังกูก็กั้นใจกินหากินมึงเอ้ย กูบ่อยากพากเลยกินกุ้ย ก้อยกับบักทุเรียนโอ้ยหากินมึงเอ้ย คนเห็นพ่อคนเห็นแม่มึงบ่กูกินก้อยกับบักข้าวเจ้ากินกับบักทุเรียน กูบ่จักได้ภาพเลยล่ะโอ้ยข้าวเหนียวมีบ่แม่ แม่จ๋า หาข้าวเหนียวไม่พอเนี่ยแม่จ๋าเอ้ย โอ้ย กินบ่ลงดอกพี่น้อง ตายกินบ่ซื้อดอกกินบ่ลงดอกโอ้ย บักห่าแดกดากมึงเอ้ย บ้านพ่อมึงกินกับก้อยกับทุเรียนเนี่ยนะ ข้าวเหนียวตัวตัว เอาข้าวเหนียวตัวมากินกับก้อยนะมันนี่กินจังได กินกับข้าวเจ้านะ บักทุเรียนเมืองใดกินกับก้อยบักห่าทางยามเอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ดโพดเฮ็ดโพ มึงก็บ่เบิ่งเนาะตาแตกมึงบอกเขาเฮ็ดจังไดกินจังไดมาจังได เขากินเป็นอันเป็นอันบักกล้วยเอ้ยมึงเฮ็ดให้กูเหลือใจเนาะห่าทางยามเอ้ย อื้อเซากินดอกพี่น้อง ข้อยสิตายก่อนบ่หยังดอกเอ้ยเหลือใจมึงได้บักห่าทางยามมึงเอ้ย โอ้ยขอบคุณพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่มารับชมเนาะพี่น้องเนาะ มารับชมผมเป็นคลิปที่ดีเด้พี่น้อง เป็นคลิปที่ดีเด้เฮ็ดอาหารการกินลาบก้อยกินกับบักทุเรียนบักสาดจัวมึงกินก้อยแม่มึงได้กินกับบักทุเรียนโอ้ย ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งที่มาติดตาม อืม ให้บ่าวหนองในขอบคุณหลายๆกินก้อยกับบักทุเรียน บ้านพองพายเฮ็ดบ่โพดแม่มึงเอ้ยขอบคุณครับสวัสดีครับ